นี่คือต้นน้อยหน่าที่ไม่ออกลูกครับ หลังจากที่มันไม่ออกลูกแอดมินได้ทำการตัดแต่งกิ่ง ตัดแบบนี้ครับ ตัดออกเลย ตัดออกทั้งหมดเลยครับ หลังจากที่ได้ทำการตัดแต่งกิ่งแบบนี้ครับ ตัดกิ่ง ตัดออกหมดเลย แล้วมันก็ออกลูกครับ ออกดอกออกผล นี่ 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 ออกเยอะครับ ออกเยอะ สักลูก นี่ครับ การตัดแต่งกิ่งนะครับ ก็ตัดแต่งกิ่ง อันนี้มันกิ่งไอ้ละมุด กิ่งละมุด ยอดละมุด เอาไป อุ้ย หักเลย <laughs> อ้าว อันนี้กิ่งน้อยหน่าครับ มันมีแต่ต้นครับ มีแต่ใบกับต้นอย่างเงี้ย เคยออกดอก ดอกก็ร่วง ดังนั้นวิธีการแก้ไขมันไม่ออกดอก ออกดอกมาดอกร่วงนะครับ ตัดเลย อันนี้ต้นเพาะจากเมล็ดครับ ตัด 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 แอดมินตัดหมดเลยครับ ส่วนกิ่งพวกนี้มันแตกออกมาใหม่ หลังจากที่กิ่งมันแตกออกมานะครับ มันก็ นี่ครับ มันก็ออกมาพร้อมกับดอกครับ ออกดอก ออกลูกด้วย นี่ ไอ้พวกนี้เคยตัดออกไปแล้ว แต่ว่ามันแตกออกมาใหม่ หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งนะครับ มันก็จะแตกยอดใหม่พร้อมกับออกดอกติดผล เราก็จะได้กินน้อยหน่าครับ อร่อยครับ น้อยหน่า เขาเรียกว่าน้อยหน่าหนัง หนัง อันนี้หวาน อร่อยครับ ไม่เละ เห็นไหม อันนั้นมาไม่ทันครับ มันร่วงแล้ว มันร่วง นี่ก็ร่วงครับ ร่วง มาไม่ทัน อันนี้ก็ทันครับ มาทัน ส่วนนี้ก็เป็นเพลี้ยแป้งนะครับ เพลี้ยแป้งก็โดยธรรมชาติมันมีเยอะนะฮะ ก็เอาไปล้างครับ เอาไปล้าง ฉีดน้ำออก หรือจะวางไว้แบบนี้ก็ได้ครับ จนกว่ามันจะสุกนะ แต่ว่าถ้ามันมีเพลี้ยแป้งติดอยู่ด้วย มันมักจะทำให้เสียครับ อันนี้ก็เกือบจะสุกแล้ว สีขาวๆเนี่ย สีขาวๆนวลๆเนี่ยฮะ ไม่ขาวครับ นวลๆ เกือบสุก อันนี้ก็แก่ได้ใช้ได้แล้ว ที่เหลือก็ยังมีลูกเล็ก ลูกเล็กที่มันออกมาไม่พร้อมกันครับ ลูกเล็กเนี่ย ลูกเล็ก เล็ก ได้แล้วครับ วิธีการที่จะทำให้น้อยหน่าออกลูกคือการตัดแต่งกิ่งครับ ตัดแต่งกิ่ง นี่กิ่งพวกนี้ฮะ มันออกมาก็ตัด ตัด ตัดทิ้งหมดเลยครับ เหลือแต่ก้าน ตัดกิ่งที่มีแต่ใบทิ้ง เหลือแต่ก้านนะ ก็ไม่ต้องให้ก้านมันโกรนนะครับ ให้มันเหลือก้านไว้บ้าง แต่ว่าไม่เหลือใบเลยครับ ตัด จากนั้นหลังจากที่มันแตกยอดใหม่ มันก็จะออกมาพร้อมกับดอกครับ แล้วก็จะได้กินผลแบบนี้